ทำไมใส่กล่องเดียวเนี่ย สวัสดีค่ะ วิวกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับชิคกี้พายค่ะ
กับเจ้าค่ะ
ทุกคนคะวันนี้นะคะเราอยู่ที่สวนสนุกของพวกเราสองคนนะคะ อยากรู้ไหมว่าวันนี้พวกเราจะมาทำอะไร เจ้าบอกเพื่อนๆเลยค่ะ
เราจะมาทำกล่องสุ่มสไลด์ค่ะ
ว้าวทุกคนค่ะวันนี้นะคะเราจะมาทำกล่องสุ่มสไลด์นะคะ แล้วในนั้นนะคะมันจะมีทั้งของดี แล้วจะมีอยู่กล่องเดียวนะคะ ที่เราจะใส่ของไม่ดีนะคะ ถ้าโชคใครดีก็จะได้
กล่องที่ว่างเปล่าแล้วก็ไม่เปื้อน
ใช่
แต่ถ้าใครโชคร้ายก็เปื้อนเลย
ใช่ กล่องของเรานะคะ นี่เอามาเลยฮันน่าโอเค แล้วของทุกอย่างก็จะอยู่ในกล่องนี้ค่ะ
ของอะไรอยู่ในกล่องอ่ะ
ไม่บอกหรอกเจอดีแน่พวกเธออ่ะ
เราพุ่งชนกล่องเหรอ
ทุกคน
นี่ของซอฟต์ๆนะของจริงอยู่ในนี้จ้า
เอ้าฮันน่าขอดูหน่อยไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
ไม่ได้เดี๋ยวมันไม่ตื่นเต้นอาฮาน่าเอาไปเก็บ
โอ้ทุกคนคะถ้าใครที่ชอบเกมนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ให้พวกเราแล้ว ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องชิคกี้พายกดตรงนี้ค่ะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดสักวิดีโอสนุกๆของพวกเรา
3 คน
Round 1.
โอเค แล้วนี่นะคะก็จะเป็นกล่องของเรา เราจะสลับกันแล้วนะ แล้วเราก็จะจำไม่ได้นะคะว่ากล่องไหนเป็นกล่องไหนโอเคชิคกี้พายเลือกกล่องนี้
เลือก เขาเอาอันนี้
เดี๋ยวเป่ายิ่งฉุบนะคะว่าคนไหนจะได้กล่องไหนนะคะ โอเค1
2 3
2 3ชิคกี้พายได้เลือกก่อนนะคะ โอเคฮันน่าไปใส่เลย เจ้าอย่ามองนะ เจ้านะให้
ทุกคนเดี๋ยวฮาน่าจะใส่ลงไปแล้วนะ
นะ
แป๊บนึงนะ
เพื่อ
โอเค
โอเคชิคกี้พายทานเกมไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะชิคกี้พายเลือกกล่องที่อยู่ด้านชิคกี้พายโอเคค่ะเจ้าก็อยู่ตรงนั้นเราจะวิ่งแล้วนะ one two three Oh my god โอ้เจ้าโดนด้วย
เจ้าออกมาสิ
เจ้าออกมาทางนี้สิ
ไหลออกมา
โอ้ my god โอ้เจ้าโอ้เจ้าเธอเป็นอะไรอะออกมาทางนี้สิ ดูฟันสิทุกคน โอเค
ฮันน่า
เย้ รอบนี้นะ
ฮันน่าเอามะเขือเทศไปแล้วอ่ะ
ฮันน่านะ นอกจากจะอ้วนแล้วอ่ะชอบแกล้งพวกเราสองคน โอเค ทุกคนคะรอบนี้ชิคกี้พายรอดตัวไป โอเครอบต่อไปดีกว่า
Round 2.
กล่องต่ ไปนะคะ กล่องที่เจ้าเลือกนะคะ โอเคฮันน่าไปเลย
ไปเลย
ว้า <laughs> ฮันน่าน่ะเจ้าดูฟันเธอสิ ทำไมฟันเยอะอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเจ้าต้องโดนอีกแน่ทุกคน เดี๋ยว ฮาน่าจะใส่ที่เดิม
ซอสมะเขือเทศบนหน้าเธอมันเค็มๆอ่ะหูสงสัยเป็นเหงื่อของเจ้านี่แหละเธอยิ้มมั่งก็ได้
เราเสียใจอ่ะ
ทำไมเธอเสียใจอ่ะ
เราสกปรกแล้วอ่ะ
ตอนนี้นะให้ทุกคนเลือกจะเอาซ้ายหรือขวาใครจะเลือกก่อน
เป่ายิงฉุบไม่ใช่เหรอ
เป่ายิงฉุบเราต้องเป่ายิงฉุบกันอ๋อมาเลยกึกกึยมาเลยกึกกึยมาเลยกึกกึยเพียง
ไงมันเกยมันเกย
ชิคกี้พายเลือกอันไหนซ้ายหรือขวาห้ามถอห้ามหันไป
ชิคกี้พายเลือก ด้านที่อยู่ที่เจ้าก็ได้
โอเคงั้นสลับกันเลย
โอเคสลับ อุ๊ยต้องเจอซอสมะเขือเทศแน่ๆเจ้าน่ะชอบโดน
เราพูดไม่ได้มันเปื้อนปาก
อ๋อ ที่จริงเธอทำแบบนี้ก็ได้นะ แบบนี้
อ๋อ Good idea good idea
แต่ว่าฟันมันยาวไงมันกลัวทำแบบนี้แล้วก็ฟันมันเฉาะลิ้นตัวเองอะทุกคน 3 2 1 go Oh my god
2 1 เธอเอาคืนฮันน่าเลยทำไมฮันน่าทำอย่างนี้อ่ะ
ดูสิอะไรไม่รู้เนี่ย Oh my god เจ้า ทำไมใส่กล่องเดียวเนี่ยทำไมไม่ใส่กล่องอื่นเนี่ยฮันน่ายายอ้วนโอ้ยเข้าจมูกอ่ะทุกคน
เอ้ย
อ้าว นี่โหทุกคน Oh my god รอบนี้ชิคกี้พายเปื้อนด้วยอ่ะโอ้ดู โอ้ ช่วยเราหน่อย
Round 3.
ทุกคนคะทุกคนเคยเห็นยูทูบเบอร์คนไหนเล่นกล่องสุ่มสไลด์แบบนี้แล้วอยากจะให้พวกเราเล่นกับใครทิ้งคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้เยอะๆนะคะสามารถส่งต่อให้กับคนอื่นได้นะคะ
ใช
ทุกคน่เพราะว่า
ส่งต่อให้ช่องไหนก็ได้
ค่ะแล้วก็ทิ้งคอมเมนต์บอกพวกเราด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวพวกเราจะไปบอกเขานะคะว้าวทุกคนเราต้องสลับก่อนนะคะว่าเราจะเอากล่องไหนชี้ไปเอากล่องนี้
อุ๊ยเอากล่องนี้ มันมีหอยทากเล็กๆอยู่น่ารัก
อ๋อเนี่ย
น่ารักไหมทุกคน ทุกคนว่าหอยทากน้อยน่ารักไหม
เป่ายิงฉุบกันอ่ะ
โอ๊ยได้เลือกก่อน
ทำไมเจ้าต้องได้ด้วยนะเธอ
ก็เธอได้2 รอบแล้วอะ
ก็เธอน่ะดวงไม่ดีเองอะโอเคหลับตาเจ้าเธอจะเลือกด้านไหน เอาด้านไหน
ฟังเสียงก่อน
เธอเอาด้านไหน
เอาด้านนี้ด้าน
ด้านเธอใช่ไหมทุกคนคะชิคกี้พายก็จะอยู่ด้านนี้แหละเจ้าอยู่ด้านโน้นนะคะโอเคฮันน่าเสร็จยัง
แป๊บหนึ่งของนี่ของใหญ่
เอา ของใหญ่สงสัยเป็นขนุนแน่ๆเลยทุกคนคะทุกคนว่ารอบนี้ใครจะโดนเจ้าแน่ๆเลย
1 2 3
โอ้ยไอ้ยายฮันน่า
โดนอะไรอะชิคกี้พาย
อันนี้อะไรอ่ะเอลวิสหรือเปล่าอ่ะเจ้าลุกขึ้น เจ้าเธอล้างหน้านิดนึงก็ได้นี่มานี่เดี๋ยวชิคกี้พายล้างให้
Round 4.
กล่องต่อไปนะคะนี่ฮันน่า
มันคืออะไรนะ
นี่เราเป่ายิ่งฉุบก่อน
1
1
2 3
เพียง
มันคืออะไรไม่รู้เดี๋ยวแป๊บนึงนะคาเมล่า อะไรอ่ะมายองเนส
โอ้โหทุกคนดูสิเจ้าน่ะต้องโชคดีกว่าชิคกี้พายแน่ๆ
แต่ยังไงนะ ถึงเราชนะถ้าเราเลือกผิดกล่องเราก็โดน
เออแล้วเธอจะเลือกด้านไหนอ่ะ
เอาด้านเดิมด้านนี้
โอเค ขอให้ได้ อันที่ไม่ดีเถอะมีปลาร้าเปล่าคะเมล่า
พร้อมแล้วนะ
โอเค
1 2 3
โอ้สมน้ำหน้า
โอ้ยอีฮันน่าเก่งอะ ที่หลังถ้าเราออกมานะเราต้องกลับเข้าไปเหมือนเดิม
ไปช่วยชิคกี้พายหน่อยแล้ว
เรากลัว
1 2
หายไปทางไหน โอ้ไม่โอ้ฮันน่าเราไม่ได้ตั้งใจก็เธอน่ะตัวใหญ่เองอะ
น่าช่วยหน่อยแล้ว
ดึงเลยชิคกี้พายดึงมันลงมามาเดี๋ยวเราช่วย
เจ้า
อะไร
รอบต่อไปเป็นรอบหามหาโหดนะทุกคน
ว้ายทุกคน ขนตาฮันน่าหลุด
เราเอาน้ำมาช่วยเธอแล้ว
Final round.
รอบนี้เหลือกล่องสองกล่องสุดท้ายนะ
ใครปล่อยยิงฉุบชนะเลือกก่อน
ใช่
ได้แต่สอบบอกไว้ก่อนเลยนะสองกล่องนี้มหาโหดนะคะ
1 2
พี่พาวไหน
เราเอาอันนี้
โอเค
อันนี้คือเรา
รอบสุดท้าย นี่ใครได้กล่องไหนก็ใส่ลอกของมันเลย
โอเค
ฮาน่าไปใส่เร็วอันนี้ของเจ้า ตอนนี้นะคะชิคกี้พายหวังว่าชิคกี้พายอยากจะได้ของที่ไม่สกปรกนะ ทุกคนว่าใครจะได้ของสิ่งสกปรกคะทิ้งคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะคะโอ้ยเจ้าเรากลัวฮาน่านี้จังเลยอะ
เราก็กลัวเราออกไปปุ๊บมันเอาอะไรป้ายเราอีกอ่ะเราปวดฉี่อะเดี๋ยวเราขอไปแป๊บเดียว
ใช่ อุ้ยลองหลังเสร็จไม่ได้เหรอ
ฮาน่า
อะไรอ่ะ
เจ้าลองหลังเสร็จไม่ได้เหรอ
แป๊บเดียวเราปวดฉี่ไม่ไหวแล้ว
โอเคได้
ฮาน่าพาเราไปฉี่หน่อย
ทำไม
อุ้ยเจ้านะเสียอารมณ์จังเลยอ่ะ
นี่ฮาน่า
อะไรเหรอ
เราอ่ะไม่อยากเปื้อนเยอะเลยอ่ะเราโกงดีไหม
เธอจะโกงมันทำไมอ่ะ ไม่ได้อ่ะ
ถ้าเธอโกงให้ฉันนะฉันจะพาเธอไปเลี้ยงหมูกระทะให้ท้องโตเลย
หมูกระทะเหรอ
ใช่
อุ้ยฉันหิวพอดีเลยอ่ะ
เร็วๆสิรีบตัดสินใจเยชิคกี้พายเรียกแล้ว
ไปเดี๋ยวฉันจะแกล้งชิคกี้พายให้เธอเองนะ
โอเคจัดไป
อู้เธอฉี่นานมากเลยนะเรารอจนฟันเราจะเหยินเหมือนเธอแล้วอะ
จริงเหรอ
เราเอาเหมือนสไปเดอร์แมนเลยนะแบบแบทแมนอะไรเงี้ย
เสร็จหรือยังฮาน่า
ยัง
เร็วๆสิ
เราจะแกล้งชิคกี้พายเจ้าบอกเจ้าจะวันนี้จะไปเลี้ยงหมูกระทะฮันน่านะคะฮันน่าเลยแกล้งชิคกี้พายดีกว่า
อีอ้วน
ตลก
ไม่ฉันอายุเท่าไหร่
สองคนเนี่ยพร้อมหรือยังเนี่ย
โอเค 3 2 1 พร้อมแล้วเจ้าพร้อม
เอานะ
โอเค
นับแล้วนะ 3 2 1 ไป
โอเค
เฮ้ยทำไมเจ้าไม่มีของเลยอะ
ไม่รู้
เฮ้ย
ก็เธอเลือกฝั่งนี้เองอะ
พวกเธอทำอะไรเนี่ย แกล้งเราเหรอ
มาชิคกี้พายเดี๋ยวเราช่วยเธอลุกมา
โอเค โอ้ยเราขึ้นไม่ได้อะฉัน
โอ๊ยเราขอโท
เจ้าเจ้านี่เธอแกล้งเราใช่ไหม
ษ โอ๊ยเธอชอบกินไม่ใช่เหรอ
เจ้าทำไมแกล้งเราแบบนี้เจ้าฮันน่าพวกเธอสองคนอะแกล้งฉันใช่ไหมเดี๋ยวเจอดีแน่
เจ้าเมื่อกี้เราทำสำเร็จแล้วนะแกล้งยายพุดเดิ้ลสำเร็จแล้วเธอจะพาไปฉันไปกินหมูกระทะใช่ไหมแต่ฉันไม่อยากกินหมูกระทะแล้วฉันอยากกิน MK หรือว่าบาร์บีคิวมาก้อนนะ
ไม่ฉันไม่อยากเลี้ยงเธอละเมื่อกี้เธอตอกไข่ใส่หัวฉัน
ทำไมอ่ะ ได้อีเจ้าเจอดีแน่นอน